มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กาละแมร์ไม่อยู่เฉย ฝากข้อความไปบอกพี่ชายพีเค งานนี้เหมือนหนังคนละม้วน จากที่กาละแมร์พัชรศรีเบญจมาศพิธีกรสาวฝีปากกล้า ซึ่งเป็นอดีตคนรักของพีเคปิยวัฒน์ได้ไลฟ์ขายของและพูดคุยกับแฟนๆ โดยมีช่วงหนึ่งที่พูดถึงโยเกิร์ตณัฐชา บอกว่าเป็นกำลังใจให้เขาอยู่ support โยเกิร์ตกล้าพูดเลย เรื่องนี้ต้องถึงหูโยเกิร์ต ฉันพูดเลย ถ้าไม่ถึงหูโยเกิร์ตก็ถึงหูอีกคนนึงนะ หนูจะดีแล้วก็มีสิ่งดีเข้ามาเชื่อพี่ ก่อนจะบอกว่าเปิดข่าวมาไม่รู้ว่าจะอ่านอะไร มีอยู่ข่าวเดียวถูกไหมวันสองวันนี้ เปิดฟีดข่าวไม่รู้จะอ่านอะไร ขนาดไม่ได้ดูยังเด้งขึ้นมา จากนั้นกาละแมร์เองยังฝากถึงโยเกิร์ตบอกว่าชีวิตหนูจะดีขึ้นล้านเปอร์เซ็นต์เชื่อพี่ และหนูคู่ควรกับสิ่งที่ดี เฮ้ หนูโชคดีมากค่ะ จบจากใจฉันพูดเลย และเรื่องดูเหมือนจะยังไม่จบเพราะว่าทางด้านหนุ่มเข็มเพชรพี่ชายสุดที่รักพี่ชายแท้ๆของพีเค ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ต้องบอกว่าโพสต์ดังกล่าวหลายคนอ่านแล้วแอบสะดุ้งที่มีใจความว่าชะนีเก่าที่เข้ามาเผือกอยู่เฉยๆดีกว่ามั้ง เดี๋ยวตั้งโต๊ะแถลงข่าวตอนพจมานลิงหิ้วกระเป๋าเข้าไปอยู่ในคอนโดจะลำบาก ดับไปแล้วหรือว่าอยากจะดังอีก ล่าสุดนะคะ หนุ่มชลทิศพี่ชายของ พีเค ออกมาเคลื่อนไหว เกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวผ่านทางคอมเมนต์ตอบกลับหมูพิมพากา ที่มาเขียนข้อความให้กำลังใจในโพสต์ตัวเองเคยโพสต์ไว้ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ โดยโพสต์ดังกล่าวระบุว่าเป็นฉันมันไม่ง่ายแต่ก็ภูมิใจ ต่อสู้กับโรคเคมีในสมองทุกวัน ลุกขึ้นมาสู้กับยาที่ทำให้น้ำหนักขึ้นแต่ก็ไม่ยอมแพ้ ธรรมะทำให้ฉันมีสติ เป็นที่พึ่งของแม่และน้องๆ ใจฉันแข็งแรง แต่ไม่แข็งกระด้าง อ่อนไหวแต่ไม่อ่อนแอ แค่บางทีเหนื่อยๆ ก็แค่อยากจะมีใครเข้ามากอดแล้วบอกว่าสู้ๆนะ ไม่ต้องเป็นคนรักก็ได้ ซึ่งทางแม่หมูก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าสู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ ครอบครัวมีไว้ปกป้องและโอบกอด จากนั้นนะคะ หนุ่มชลทิศได้เข้ามาตอบบอกว่ารักพี่หมู ชีวิตจริงน้องเองไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไม่มีอะไรกับน้องสะใภ้ ไม่ได้ไปเขียนว่าเขาสูบ อะไร งง งง ข่าวไปกันใหญ่โต กับกาละแมก็ไม่มีอะไร เขาฝากบอกอาตุย มาบอกว่ารักแล้วก็เคารพพี่หนุ่มเหมือนเดิม คิดถึงพี่ รักษาสุขภาพให้ดีๆ กาละแมไม่อยู่เฉยฝากข้อความบอกพี่ชายพีเคงานนี้เหมือนหนังคนละม้วน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ